ไปไหนเหรอครับไปไหนลูกชิ้นมานี่แล้วมานี่เดี๋ยวเราจะพาเธอไปนอนนี่มานอนกับเรานี่นะมานอนเตียงนี้กับเราเลยนั่นแหละไหนดูซิ ไหนรักเราไหม รักเราต้องจูบทุกคนดูเลียแขนพี่อะ จะเรียกลูกชิ้นมาน้องแล้วเนี่ย ลูกชิ้น จะถ่ายหนัง MV เหรอคะ นี่ <laughs> มันถ่ายหนัง MV เลยทุกคน ลูกชิ้นครับ จะนอนเหรอ มองอุ้ยทุกคนสายตาคือพิฆาตมากทุกคน โอเคลูกชิ้น น้องลูกชิ้นชอบ ให้ลูบคอนะเพราะว่าน่าจะชอบนะครับทุกคน เห็นไหมดูดิเขาเปิดคอให้เราเกาเลยเห็นไหม ลูกชิ้นรักเราไหมถ้ารักอ่ะต้องเอามือมา น่ารักที่สุดเลย ไหนถ้าเป็นลูกชิ้นต้องเอาคอมา ลูกชิ้นทำไมอ่ะ จะหลับแล้วเหรอลูกชิ้นครับเอาคอมา ปล่อยให้กูได้หลับเถอะกูขอร้อง โอเคกูไม่ยุ่งก็ได้กูไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายลูกชิ้นนะบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะ โอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยประตูชนหลังกู